กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการเจาะประเด็นนะคะ ช่วงที่แล้วเราพูดคุยกันถึงเรื่องของมาตรการคร่าวๆ 10+6 นะคะ รวมถึงเรื่องของมาตรการ CCTV นะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เรามาพูดคุยกับท่านวสันต์มีวงกันต่อนะคะ ถึงเรื่องราวของ CCTV ค่ะ อย่างที่บอกไปว่ามีการติดตั้งครอบคลุมทั้ง 50 เขตของกรุงเทพมหานคร ตอนนี้ท่านมองว่ามันมีความครอบคลุมและเราต้องวางแผนงานในอนาคตยังไงบ้างคะ
คือปัญหาในเรื่องนี้ก็ยังมีอยู่ คือในเรื่องของจำนวนนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องถือว่าก็ทำไปได้ตามเป้าหมาย แต่ว่าความสำเร็จนะครับ ท่านผู้ว่าจะย้ำอยู่ตลอดเวลาว่า
ค่ะ
ความสำเร็จในเรื่องของการกล้อง CCTV เนี่ย ไม่ได้อยู่ที่จำนวน แต่อยู่ที่การบริหารจัดการหลังจากนั้นในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนที่มาขอรับภาพขอดูภาพจากกล้อง
ค่ะ
CCTV ทำไงให้เกิดความสะดวก หรือแม้กระทั่งกล้อง CCTV เนี่ยที่ไปอยู่ตามพื้นที่ต่างๆในห้างเป็นจุดเนี่ย
ค่ะ
ทำอย่างไรที่จะมีการสำรวจตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง เพราะบางพื้นที่เนี่ยนะครับถามว่าวันนี้เนี่ยกระแสไฟฟ้าเราได้บรรจบเรียบร้อยไหมเรียบร้อยหมด แต่ว่าบางที่ก็ถูกตัดสายไฟ บางที่นะครับในพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ที่
ค่ะ
มีมิจฉาชีพ หรือมีเรื่องของยาเสพติดเกี่ยวข้องในพื้นที่นั้นๆเนี่ยนะครับในหลายครั้งที่มีการแจ้งนะครับมาที่สารวัตรมาที่กรุงเทพมหานครเนี่ย
ค่ะ
นะว่ามีสายไฟถูกตัดบ้าง หรือเวลาพี่น้องประชาชนไปขอดูภาพปรากฏว่าไม่สามารถขอดูภาพได้เพราะเนื่องจากว่าสายไฟฟ้าถูกตัด หรือมีการก่อสร้างบ้านเรือนประชาชนนะครับรถแทรกเตอร์รถ
ค่ะ
ตักรถแบ็คโฮต่างๆเนี่ยเข้าไปขุดสายไฟก็ทำให้สายไฟขาดบ้าง
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยท่านก็ได้สั่งนะครับได้สั่งการในเรื่องของนโยบายว่าต้องให้สำนักงานเขตทุกสำนักงานเขตได้สำรวจตรวจสอบนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับอย่าไปคิดว่าพอติดแล้วนะครับครบแล้วมันจบกระแสไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าเสร็จภารกิจนะครับเพราะว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับท่านจะย้ำเรื่อยๆนะครับตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ค่ะ อืม
CCTV
ค่ะ
หรือโครงการอื่นก็ตามว่าท่านบอกว่าต้องดูแลนะครับในเรื่องของความต่อเนื่องเพราะบางครั้งเนี่ยเราขาดความต่อเนื่องสุดท้ายเนี่ยคุณภาพที่คิดว่าควรจะได้รับเหมือนวันที่รายงานท่านผู้ว่าตอนท่านไปเปิดในแต่ละโครงการ
ค่ะ
ท่านใช้คำนี้ครับบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับเอาว่าในหลังจากผู้ว่าไปเปิดแล้วเวลาผ่านไปจะกี่ปีก็ตามให้มันใกล้เคียงกับตอนที่ผู้ว่าไปเปิดมากที่สุด
อืม
นะครับหมายถึงว่าคุณภาพนะครับของเนื้องานนั้นๆของโครงการนั้นๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องกล้องเนี่ยคนมาขอดูภาพจากกล้องเนี่ย
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่มีความทุกข์ทั้งนั้นแหละจะเป็นทุกข์เล็กทุกข์น้อยอุบัติเหตุบ้างนะโดนลักชิงวิ่งปล้นบ้างนะครับหรือขโมยเข้าบ้านบ้างอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ 100% เป็นคนที่มีความทุกข์คนมีความสุขเนี่ยไม่มาขอดูภาพจากกล้อง CCTV ครับ
ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่เราทำอย่างไรนะครับเมื่อมีนโยบายนี้แล้วจะทำคลายทุกข์ให้ประชาชนได้จริงๆนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ท่านผู้ว่าก็สั่งแล้วก็กำลังให้หน่วยงานโดยเฉพาะสำนักจราจรและขนส่งเนี่ยต้องพัฒนาทั้งในเรื่องระบบแล้วก็การบริหารจัดการในส่วนนี้ครับ
ค่ะ ในอนาคตนี่เราจะมีการติดตั้งกล้องเพิ่มเติมในกี่จุดบ้างอะคะท่านคะ
ผมเรียนว่าวันนี้กล้องชุมชนมีแล้วนะครับ
ค่ะ
อนาคตเนี่ยระบบเนี่ยนะครับผมคิดว่าในจำนวนกล้องเนี่ยต้องเรียนว่า น่าจะไม่ได้มีการเพิ่มแล้วเพียงแต่ว่าสัญญาณที่ท่านจะพูดอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ให้นโยบายว่าจะทำอย่างไรที่เอาระบบของเราไปเชื่อมกับกล้องของเอกชนด้วยนะครับเราจะเห็นว่าร้านสะดวกซื้อก็ดีหรือในพื้นที่ที่มีห้างสรรพสินค้าก็ดีหรือออฟฟิศ
ค่ะ ค่ะ
building ต่างๆเหล่านี้นะครับที่เขามีกล้อง CCTV ของเอกชนเนี่ยให้เชื่อมระบบเข้าแล้วนะครับซึ่งอาจจะมีเป็นถึง
ค่ะ
200,000 กล้องหรือมากกว่า 200,000 กล้องด้วยซ้ำไปตรงนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องหาซอฟต์แวร์หรือระบบนะครับมาเพื่อที่จะเชื่อมแล้วก็ขอความร่วมมือจากภาคเอกชนทั้งหลายเนี่ยนะครับจะทำให้กรุงเทพมหานครเราเนี่ยมีตาสับปะรดหรือมีตาอยู่ทุกทิศทุกทางทุกมุมเมืองเลยจุดที่เป็นจุดอับจุดเปลี่ยวทั้งหลาย
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วการบริหารจัดการต่อไปวันข้างหน้าเนี่ยห้อง control หรือห้องดู CCTV เนี่ยก็สามารถที่จะมองเห็นนะครับเราสามารถจะใช้ภาพหรือข้อมูลจากห้องดังกล่าวเนี่ยในการที่จะบริหารจัดการปัญหาได้ในอนาคตหรือการที่จะคิดนโยบายในการที่จะดูแลสร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชนได้
ค่ะ ค่ะ
คำถามก็คือว่าแล้วกล้อง CCTV เนี่ยในส่วนที่เป็นพื้นที่เฉพาะหรือพื้นที่ส่วนบุคคลของร้านสะดวกซื้อก็ดีหรือแม้กระทั่งออฟฟิศต่างๆที่พูดถึงหรือในพื้นที่ห้างสรรพสินค้าท่านผู้ว่าบอกเราไม่ไปยุ่งเขา
ค่ะ ค่ะ
ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ส่วนตัวพื้นที่เฉพาะนะครับที่ภาคเอกชนก็ขอสงวนสิทธิ์ไว้เราจะไม่ไปยุ่งเอาในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สาธารณะเรานึกออกไหมครับว่าเวลากล้องที่เราเห็นเนี่ยกล้องตามห้างสรรพสินค้าก็ดีร้านสะดวกซื้อที่หันออกมาสู่พื้นที่สาธารณะถนนหนทางฟุตบาททางเท้าอย่างเงี้ยนะครับที่เราจะไปขอเชื่อมสัญญาณกับภาคเอกชนที่จะเป็นกล้องในลักษณะอย่างนี้แต่ว่าเราจะไม่ไปเกี่ยวข้องกล้องภายในเขานะครับ
อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะก็เรียกว่าเราจะเคารพเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลอยู่ด้วย
ครับครับนะครับฉะนั้นเนี่ยเอกชนรายใดนะครับที่ประสงค์ที่จะร่วมของกรุงเทพมหานครนะครับในอนาคตข้างหน้าเนี่ยก็ขอให้ท่านสบายใจได้นะครับว่ากทมนะครับโดยนโยบายของท่านผู้ว่าสุขุมพันธ์นั้นจะไม่
ค่ะ
ไม่ไปขอเชื่อมภาพสัญญาณในกล้องที่เป็นสิทธิส่วนตัวท่านในส่วนที่ท่านสงวนสิทธิ์ไว้ครับ
ค่ะ นอกจากเรื่องของความปลอดภัยที่เราจะได้จากการจัดติดตั้งกล้อง CCTV แล้วนะคะท่านเรื่องของไฟฟ้าส่องสว่างล่ะคะเพราะว่าบางจุดบางพื้นที่เองก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดอาชญากรรมได้ตรงนี้เรามีความดูแลพี่น้องประชาชนยังไงบ้างคะ
อันนี้ก็เป็นโครงการในเรื่องของนโยบายหรือมหานครแห่งความปลอดภัย
ค่ะ
นะครับจะมีอยู่ 2-3 เรื่องมหานครแห่งความปลอดภัยเนี่ยนะครับ ก็เรื่องกล้องเราพูดไปแล้วนะครับ
ค่ะ
เรื่องไฟฟ้าส่องสว่างเนี่ยนะครับ break even หรือตั้งเป้าไว้ที่ 20,000 ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สาธารณะนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นคนสนับสนุนงบประมาณให้กับการไฟฟ้านครหลวงนะครับเพื่อที่จะติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างในพื้นที่ ของสาธารณะทั้งหมดเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีความปลอดภัย นะครับในพื้นที่ต่างๆแต่ก็ยังมีปัญหาอยู่ครับว่าพื้นที่วันนี้พื้นที่สาธารณะเนี่ยนะครับเรากล้าที่จะพูดได้ว่า
ค่ะ
100% นะครับ หรืออาจจะ 99%
ค่ะ
นะครับมีไฟฟ้าส่องสว่างตามนโยบายของผู้ว่าสุขุมพันธ์นะครับที่มอบนโยบายให้กับสำนักการโยธาได้ประสานกับการไฟฟ้าโดยใช้งบประมาณของกรุงเทพมหานครติดตั้งให้ประชาชน
ค่ะ
แต่ว่ายังมีพี่น้องประชาชนในจำนวนมากเหมือนกันนะครับไม่ได้บอกว่าในจำนวนหนึ่งนะ
ค่ะ
ที่ไม่สามารถนะครับจะเข้าถึงเรื่องของไฟฟ้าส่องสว่างได้เรื่องของ CCTV ได้เรื่องของการบริการสาธารณะถนนหนทางท่อระบายน้ำที่ท่านผู้ว่าอยากจะเข้าไปทำมากแต่ไม่สามารถจะเข้าไปทำได้เพราะท่านบอกว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวเหล่านี้เขาก็มีปัญหา
ค่ะ
ถามว่าทำไมกทมถึงเข้าไปดูแลเขาไม่ได้เพราะติดขัดในเรื่องของระเบียบครับ
อืม ค่ะ
ว่าเป็นพื้นที่เอกชนเข้าไปดำเนินการไม่ได้
ค่ะ
แต่ว่าผมยกตัวอย่างง่ายๆเช่นหมู่บ้านหนึ่งนะครับหมู่บ้านกอ
ค่ะ
เจ้าของโครงการสร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยขายให้มีลูกบ้านมาซื้อจนครบแล้ว
ค่ะ
500 หลังคาเรือน แต่ว่าพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ส่วนกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะก็ดีถนนทางเข้าหมู่บ้านก็ดี
ค่ะ
ไม่ยอมยกเป็นสาธารณะ
อืม
หรือบางทีให้นิติบุคคลเข้ามาบริหารก็ไม่ได้ดูแลนะครับอย่างทั่วถึงแล้วก็เพียงพอไม่ได้คิดแก้ปัญหาที่เป็นความทุกข์ความเดือดร้อนของประชาชนอย่างแท้จริง
ค่ะ ค่ะ
ยกตัวอย่างง่ายๆเช่น เมื่อวันก่อนที่เกิดเหตุน้ำท่วมนะครับที่ซอยอสมทเนี่ยพระราม
ค่ะ
9 ซอย 7เนี่ยนะครับถามว่ากทมเนี่ยขอมาหลายปีมากตั้งแต่ผู้ว่าสุขุมพันธ์เข้ามาทำงาน
ค่ะ
6 ปีนะครับก็พยายามที่จะให้หน่วยงานกทมทั้งสำนักงานเขตนะครับทั้งสำนักการโยธาหน่วยงานกลางของเทพมหานครเข้าไปประสานเพื่อจะขอเพราะทราบอยู่ว่าทุกครั้งที่ฝนตกเนี่ยพื้นที่ดังกล่าวตรงนั้นเนี่ยจะต้องน้ำท่วมกทมไม่สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาโครงสร้างเชิงระบบได้เลย
ค่ะ อืม
นะครับให้ยกให้กรุงเทพมหานครได้ยกเป็นสาธารณะได้ไหมนะครับปรากฏว่านิติบุคคลที่ดูแลก็ไม่ยกให้นะครับฉะนั้นวันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าในพื้นที่ลักษณะที่มีการใช้สอยคนที่ต้อง
ค่ะ
แบกรับปัญหาผมใช้คำว่าแบกรับปัญหานะเป็นหลายพันคนหรือเป็นหมื่นคนอย่างซอยอสมทอย่างเงี้ยควรจะยกเป็นสาธารณะเพื่อให้กรุงเทพมหานครเข้าไปดำเนินการได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะถ้าแม้กระทั่งหมู่บ้านที่ใช้กันมาเป็น 10 20 ปี 30 ปีเนี่ยนะครับโดยเฉพาะหมู่บ้านที่เกิน
ค่ะ
20 ปีไปเนี่ยที่สร้างมาเนี่ยย้อนหลังกลับไปเกิน 20 ปีเนี่ย ควรจะต้องมีมาตรการนะครับที่มีการใช้สอยจะออกเป็นกฎหมาย
อืม ค่ะ
เป็นพรบก็ดีหรือเป็นอะไรก็ตามที่จะบังคับเนี่ยเพื่อให้ประชาชนเนี่ยสามารถจะเข้าถึงการได้รับบริการสาธารณะจากกรุงเทพมหานครนะครับที่เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ต้องดูแลพื้นที่ไม่ใช่ท่านผู้ว่าไม่อยากทำแต่เข้าไปทำไม่ได้นะครับงบประมาณเอาไปลงไม่ได้เพราะเป็นเอกชนถามว่าทำไมนะครับทั้งที่ข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้เมื่อกฎหมายเป็นอย่างนี้ไม่เปิดช่องกทมก็เข้าไปไม่ได้เพราะเข้าไปจะกลายเป็นไปเอื้อประโยชน์กับเอกชนแต่ว่าข้อเท็จจริงประชาชนใช้สอยร่วมกันอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ย ผมว่าวันนี้นะมันถึงเวลาที่อยากจะเรียนว่าเป็นเรื่องที่โครงสร้างใหญ่ผมคิดว่ารัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเองท่านก็มองเห็นปัญหานี้นะครับ
ค่ะ
อย่างคราวที่แล้วในหลายจุดนะครับในจุดที่เป็นห้างบิ๊กซีอะไรเราไม่ว่ากันพื้นที่เอกชนแต่ว่าในจุดที่เป็นถนนเป็นตอกเป็นซอยต่างๆที่ประชาชนใช้สอยร่วมกันเนี่ยถามว่าพอยกเสร็จแล้วถ้าเป็นสาธารณะเนี่ย
ค่ะ
ถนนก็ทำได้
อืม
ยกขึ้นให้สูงท่อระบายน้ำก็ขยายได้
ค่ะ
ไฟฟ้าส่องสว่างก็เข้าไปติดตั้งได้
ค่ะ
กล้อง CCTV ก็เข้าไปติดตั้งได้ในพื้นที่ดังกล่าวเหล่านี้ครับประชาชนเองก็มีความสุขได้รับบริการในสิ่งที่กรุงเทพมหานครโดยนโยบายของท่านผู้ว่าต้องการจะมอบให้กับพี่น้องประชาชนนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นประเด็นปัญหาทางสังคมที่คิดว่าคนที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ก็คือรัฐบาลโดยสนช.นะครับวันนี้เรามีสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติที่จะออกกฎหมายนะครับซึ่งแน่นอนครับวันนี้เราออกข้อบัญญัติกทมก็ไม่สามารถจะเข้าไปดำเนินการได้เพราะศักดิ์ของข้อบัญญัตินั้นมันน้อยกว่าพระราชบัญญัตินะครับซึ่งข้อบัญญัติออกได้โดยสภากรุงเทพมหานครแต่พระราชบัญญัตินั้นต้องเป็นสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับที่จะทำหน้าที่ในเรื่องนี้แล้วองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะได้อานิสงส์จากเรื่องนี้เนี่ยไม่เฉพาะกทมนะครับต่างจังหวัดก็จะได้ทั้งหมดเพราะว่าลักษณะปัญหาของชุมชนเมืองเนี่ยผมคิดว่าไม่เฉพาะกทมมีปัญหาแบบนี้ทั่วไปนะครับหมู่บ้านจัดสรรขนาดกลางลงมาถึงเล็กเนี่ยที่เจ้าของอาจจะเลี่ยงพรบจัดสรรก็ได้ในสมัยก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ
แบ่งเป็นล็อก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 เข้าชื่อเอาคนไปเข้าชื่อโดยไม่ขออนุญาตจัดสรร
ค่ะ
นะครับ แล้วสุดท้ายก็ทิ้งโครงการพอขายโครงการหมดก็ทิ้งโครงการ
อืม
ถนนก็เป็นชื่อของลูกหลานตนเองหรือเป็นชื่อของเจ้าของโครงการอยู่นะครับไม่ยอมมายกให้อย่างนี้ต้องมีมาตรการที่ชัดเจนกับเรื่องนี้ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ผู้บริหารท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะกรุงเทพมหานครหรือต่างจังหวัดก็จะได้อานิสงส์ในการที่จะดูแลประชาชนได้อย่างทั่วถึงจริงๆครับ
ค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูความชัดเจนในเรื่องนี้กันต่อด้วยแต่ว่าไปดูกันอีกหนึ่งเรื่องที่เรียกว่าเราทำสำเร็จแล้วด้วยสำหรับการจัดระเบียบพื้นที่ทางเท้าของกรุงเทพมหานครตรงส่วนนี้เรามีความคืบหน้าอะไรยังไงบ้างคะท่านคะ
ผมเรียนว่าเรื่องระเบียบทางเท้าเป็นเรื่องใหญ่นะครับแล้วก็ ต้องถือว่าเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาล
ค่ะ
นะครับซึ่งกรุงเทพมหานครทำมาอย่างต่อเนื่องฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าในหลายเรื่องที่เป็นนโยบายของรัฐบาลณขณะนี้เนี่ย
ค่ะ
กรุงเทพมหานครได้ดำเนินการมาก่อนหน้านี้ก็สอดรับกันพอดีนะครับวันนี้ถามว่าเรื่องคลองถมเนี่ยไม่มีใครคิดว่าจะทำสำเร็จนะเพราะว่า
อืม
เกิดขึ้นมาหลายสิบปีแล้วที่มันมี
ค่ะ
อยู่อย่างเงี้ยนะครับประชาชนก็ร้องเรียนมาอย่างต่อเนื่องนะครับมีเจ้าพ่อเจ้าแม่เยอะแยะไปหมดนะครับคือเจ้าพ่อเจ้าแม่เนี่ยไม่ใช่พวกใบ้หวยนะเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ที่ทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่นะครับไปหากิน
ค่ะ
บนพื้นที่สาธารณะนะครับเป็นบนพื้นที่ส่วนรวมวันนี้กรุงเทพมหานครก็เดินหน้าเรื่องนี้อย่างเต็มที่จนกระทั่งท้ายที่สุดก็ประสบความสำเร็จนะครับสามารถที่จะเคลียร์พื้นที่มอบให้กับประชาชนได้โดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นฟุตบาททางเท้า
ค่ะ
คำถามก็คือว่ากทมนโยบายผู้ว่าสุขุมพันธ์หรือกรุงเทพมหานครรังแกคนจนไหม
อืม
ผมก็ตอบนะครับในหลายรายการที่ให้สัมภาษณ์ไปว่าไม่ว่าจะเป็นคนจนคนรวยก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายกฎหมายไม่เคยเปิดช่องให้คนรวยทำผิดกฎหมายได้กฎหมายไม่เคยเปิดช่องให้คนจนทำผิดกฎหมายได้
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับเรื่องของฐานะก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าเรื่องของการปฏิบัติตามกฎหมายเป็นเรื่องที่ต้องใช้ร่วมกันนะครับเราอย่าเบี่ยงเบนประเด็นวันนี้การอยู่ร่วมกันในสังคมต้องเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกัน
อืม
นี่คือสิ่งที่เป็นหัวใจ
ค่ะ
ฉะนั้นในส่วนที่นอกพื้นที่ผ่อนผันวันนี้กรุงเทพมหานครก็เข้าดำเนินการหมดไม่ว่าจะเป็นอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไม่ว่าจะเป็นสยามสแควร์ไม่ว่าจะเป็นในตรงคลองถมไม่ว่าจะเป็นตรงหน้ารามนะครับหรือตรงศิริราช
ค่ะ ค่ะ
ในหลายจุดที่ผมพูดเนี่ยผมพูดจุดใหญ่ๆนะครับจริงๆเราทำมา20กว่าจุดแล้ว
อืม
ณขณะนี้เนี่ยก็มีการจัดเจ้าหน้าที่เทศกิจเข้าไปตรึงกำลังนะครับแต่ว่าการแก้ปัญหาโครงสร้างเชิงระบบที่จะต้องทำถาวรเนี่ยผมคิดว่าวันนี้เนี่ยนะครับในส่วนของท่านผู้ว่าคณะบริหารเองท่านก็กำลังหารือกันนะครับอาจจะต้องมีเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องมาตรการเราเห็นต่างประเทศนะครับถ้าเราเดินทางต่างประเทศจะเห็นว่า
ค่ะ
อย่าว่าแต่เรื่องของการใช้พื้นที่สาธารณะประกอบการค้าเลยครับ
ค่ะ
แม้กระทั่งการทิ้งขยะเราไปสิงคโปร์นะครับเราไปลอนดอนไปอังกฤษเราไปฝรั่งเศส
อืม
เราจะเห็นว่าในเมืองใหญ่ๆนะครับทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
เขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เขามีมาตรการคือแรกเริ่มเดิมทีก็คือการรณรงค์ขอความร่วมมือพอมากจากนั้นก็คือแซงชั่นใช้สภาพบังคับโดยกฎหมายนะเข้ามาจัดการนะครับกฎหมายถ้ายังไม่แรงพอคนยังฝืนยังฝ่าฝืนก็เพิ่มน้ำหนักความแรงขึ้นไปจากปรับ
ค่ะ
1,000 อาจจะปรับ 5,000 ปรับ 10,000 หรือมีมาตรการที่มันมากกว่านั้นเพราะทั้งหมดเนี่ยเมื่อรณรงค์แล้วเนี่ยในการที่จะสร้างวินัยและจิตสำนึกร่วมกันถ้าไม่ได้ผลสำฤทธิ์ที่เป็นความสำเร็จก็ต้องใช้มาตรการ
ค่ะ อืม
ทางกฎหมายนะครับนี่คือสิ่งที่แต่ทั้งหมดไม่ได้มีใครรังแกใครนะครับเป็นเรื่องของการที่เราอยู่ในสังคมมันต้องเคารพกติการ่วมในทางสังคม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นวันนี้ก็คือว่าต้องเรียนนะครับต้องขอบพระคุณนะครับท่านผู้ว่าก็ขอบพระคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง กับเรื่องของการจัดระเบียบเมืองนะครับทำให้พี่น้องประชาชนเองก็ชื่นชมมากนะครับบอกว่าไม่เคยคิดฝันมาก่อนว่ากรุงเทพมหานครจะทำได้นะคืนทางเท้าให้ประชาชนได้นะครับเราทำให้เขาเดินทางก็สะดวกขึ้นไม่เฉพาะทางเท้ารถยนต์ก็สะดวกเพราะในบางพื้นที่ผมไม่ต้องยกตัวอย่างท่านผู้ชมที่ดูรายการอาจจะนึกออกอย่าว่าแต่บนทางเท้าเลยครับบนถนนก็ขึ้นมาเลนหนึ่งล้ำมาในถนนเนี่ยหนึ่งช่องจราจร
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
รถยนต์ก็ติดกันนะครับขัดกันติดขัดกันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันอย่างเงี้ยนะครับแล้วถามว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ยนะครับถ้าไม่ทำเนี่ยแล้วสังคมเราจะอยู่อย่างไรในวันข้างหน้าและสิ่งที่เราบอกว่าคนรุ่นหลังที่เป็นเยาวชนเป็นลูกเป็นหลานเขาเห็นแบบยังไงเขาก็เดินตามนั้นนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราเป็นตัวแบบที่จะให้คนรุ่นหลังได้ดูตัวอย่างถ้าเราเป็นคนที่ไม่เคารพกฎหมายฝืนกฎหมายสร้างกติกาพิเศษขึ้นมาเพื่อประโยชน์ของพวกพ้องตนเอง
ค่ะ
สังคมมันก็อยู่ลำบากนะครับนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าวันนี้ท่านผู้ว่าขอบพระคุณนะครับทุกภาคส่วนและก็ขอบพระคุณพี่น้องประชาชนด้วยที่ได้ให้ความร่วมมือนะครับในเรื่องของโครงการนี้แล้วก็เพราะว่าความยั่งยืนที่เป็นความสำเร็จจริงๆนะครับของการทำงานไม่ว่าจะเป็นโครงการจัดระเบียบเมืองก็ดีหรือโครงการอะไรของเทพมหานครเนี่ย
ค่ะ
ความสำเร็จที่ยั่งยืนต้องเกิดจากการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะก็เป็นความร่วมมือจากทุกๆภาคส่วนนะคะในการร่วมมือกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ
CCTV ไฟฟ้ารวมถึงการจัดระเบียบพื้นที่ทางเท้าด้วยแต่ว่าอีกหนึ่งปัญหาสำคัญนั่นก็คือเรื่องของปัญหายาเสพติดเช่นเดียวกันเป็นปัญหาใหญ่เลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ก่อนค่ะแล้วช่วงหน้านะคะเราจะมาพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการในการดูแลเรื่องของปัญหายาเสพติดค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ